สวัสดีครับ ผมเดียวครับ
ผมพี่ครับยินดีต้อนรับสู่เกียร์ทอครับ
วันนี้นะครับวันนี้ก็จะมี Fly Rig นะครับ อาร์เคห้าอาร์
ครับผม อ่ะ
เค ย่อมาจาก
Richie Kotzen นะครับ
ก็คือสุดยอดมือกีตาร์คนหนึ่งครับ
ใช่แล้วก็มี วี สอง ด้วยก็คือเป็นเวอร์ชันสองเพราะเขาเคยออกประมาณเนี้ยกลับมาแล้วกับ
อืม ใช่
Tech ยี่สิบเอ็ดนี่แหละ
ก็เป็นสีอย่างเงี้ย สีแดงแต่อันนี้คือมีการแบบเขาเรียกเป็นสีแบบออกส้มๆหน่อย
ใช่ สีแดง สวยมาก ไม่ อ่าแล้วเขามีการแบบเหมือนยิงเลเซอร์กัดลายสวยมากบน texture เนี่ยครับ
เหมือน เหมือนเวลาคน paint เฮนน่า
ใช่หรือว่าเราจะเห็นพวกอะไรประมาณนี้ตามพวกแบบสถาปัตยกรรมยุโรปยุคก่อน
ใช่ไหม อ่า ใช่ใช่ใช่
ในกำแพง เอ่อเขาเรียกอะไร
ใช่
กระจกของโบสถ์อะไรอย่างเงี้ย
texture สวยมาก
สวยมากนะครับ แล้วก็มีอัปเกรดหลาย ๆ อย่างขึ้นมานะครับ
อืม
แต่ว่าคอนเซปต์ก็เหมือนเดิมคือ Richie สามารถที่จะไปเล่นโดยแค่เอาอันนี้ไปอันเดียวกับกีตาร์แล้วต่อ XLR เขาเข้ามีออก
ใช่
พี เอ ไปเลยก็ได้
ใช่ อืม
หรือจะเอาธรรมดาไปเข้าใช้กับแอมก็ได้
เข้าตู้แอมอืม
ซึ่ง Richie Kotzen ก็มี Effect Distortion ซึ่งเป็น signature ของเขาชื่อ โอ เอ็ม จี Oh my God นี่แหละออกกับ
เขาก็เลย
Tech ยี่สิบเอ็ดนี่แหละ
ยัดใส่เข้ามานะครับ
ใช่ เพราะฉะนั้น
อืม
Richie สามารถที่จะเอาวันนี้ไปมี โอ เอ็ม จี Signature ของตัวเองนะครับ
อืม
มี Boost ได้
อืม
แล้วก็มี Delay หรือว่ามี Reverb กับ Delay และ Delay เปลี่ยนเป็น Rotary ได้ด้วยเอาไปต่อเข้าหน้าตู้ได้เลย
ก็เป็น กึ่งกึ่งเป็น modulation ประมาณหนึ่งนะ
ใช่ ก็หมายความว่า Richie เอาเนี้ยไปต่อเข้าหน้าตู้แอมแล้วก็จ่อไมค์ก็ได้
ใช่ ใช่
หรือถ้าไม่มีไม่อยากใช้แอมมี SansAmp ครับ เป็น preamp ของ SansAmp เปิดขึ้นมาได้
แต่ในที่เนี้ย ก็จะกลายเป็นเสียงฟัด
อ่า
อืม
แล้วก็ไอตัว SansAmp เนี่ยเปิดขึ้นมาได้ แล้วก็ไปออกตัว
อืม
XLR มี Speaker Sim นะครับเพราะใช้งานได้ค่อนค่อนข้างอิสระเลย
ใช่ ใช่ อืม
เดี๋ยวมาลองดูกันว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับ มาดูที่ตัว อาร์ เค ห้า กันนะครับ Richie เนี่ยออกแบบตัวนี้ให้มันต่างจากตัว Fly Rig ห้า นิดหนึ่งนะครับ ตรงที่ว่า Richie เนี่ยเขาจะไอตัว out ธรรมดาไว้ใช้กับแอมเนี่ยครับเขาจะไม่มีตัว Speaker Sim ใส่มาให้เลย แต่ถ้าจะต่อตรงเข้าไปที่ Mixer หรือว่า Audio Interface เนี่ยจะมี Speaker Sim ฝังอยู่ ในฝั่งของถ้าจะเอาไปใช้กับ Speaker Sim เนี่ย มันจะมีแอมของ SansAmp เนี่ยครับ สามารถที่จะเปิดปิดได้ด้วย toggle อันนี้นะครับ ไม่มีปุ่มเหยียบเปิดปิดนะครับ ถ้า Richie ต่อตรงเมื่อไหร่เขาจะเปิด part ของแอมตัวนี้ไว้ตลอด แต่ว่าถ้าเขาเอาไปต่อเข้ากับแอมกีตาร์เนี่ยเขาก็จะปิด part นี้ไว้นะครับ แล้วก็ใช้ out เนี่ยส่งออกไป ซึ่งเขาก็จะใช้แค่ boost เอ่อ โอ เอ็ม จี ซึ่งเป็น signature pedal ของเขานะครับ แล้วก็ delay reverb อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะลองในการต่อผ่าน XLR out นะครับ ก็จะมี speaker sim อันนี้คือเสียงเปล่าๆที่ยังไม่ได้เปิดอะไรเลยนะครับ เช่นเดิมนะครับ ตัวเลเวลสุดท้ายเนี่ยมันก็จะเป็นตัวบอกว่าสัญญาณมันคลิปหรือยังนะครับ ถ้าดีดแรงๆมันก็จะแดงแจ้งเตือนนะครับ แต่ในความเป็นจริงคือเราจะไม่ดีดกีตาร์แบบนี้นะครับ มันมันจะไม่เพราะด้วยประการทั้งปวงนะครับ อ่ะเดี๋ยวลองมาดูก่อนว่า ถ้าต่อตรงแบบนี้เนี่ย เราก็จะเปิด SansAmp ขึ้นมาเหมือนที่ Richie ใช้นะครับ ก็จะมี preamp ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็จะสามารถคุม level อี คิว สาม band แล้วก็ drive ได้นะครับ อันนี้คือเป็นเสียงของ preamp ของ SansAmp นะครับ ทีนี้ก็ลอง drive เนี่ยถ้าปรับน้อยๆ แล้วปรับเร็วขึ้นมันก็จะ clean แบบสะอาดมากๆเลยนะครับ ถ้าเร่ง drive ขึ้นมาหน่อยนะครับ ทีนี้ผมลองปรับมาให้มันเป็นออก clean clean หน่อยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะได้ใช้งานร่วมกับทั้ง Boost แล้วก็ โอ เอ็ม จี Distortion Signature ของ Kotzen ได้นะครับ ครับทีนี้ลองดู อี คิว นะครับ ก็กว้างประมาณหนึ่งนะครับ แล้วก็ low นะครับ โอเคทีนี้ผมลองปรับไว้ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ลองฟัง ครับ อันนี้ก็จะเปิดทิ้งไว้อย่างนี้เลยนะครับ แล้วลองมาดูทีละฟังก์ชันของเขานะครับ อันแรกก็คือจะมี booster วางเอาไว้หน้าสุดเลยนะครับ ถ้าเปิดขึ้นมาปุ๊บ แล้ว booster สามารถเปลี่ยนการใช้งานเป็นคอมเพรสเซอร์ได้นะครับโดยการกดปุ่มนี้ นะครับ อันนี้ก็คือเป็นฟังก์ชันที่หนึ่งนะครับ booster ในส่วนของ section ที่สอง ก้อนที่สอง ส่วนที่สองนะครับ ก็จะเป็นเสียง โอ เอ็ม จี ของ Kotzen เองนะครับ ลองเปิดขึ้นมาดู มี control สามอย่างนะครับ Level Tone แล้วก็ Drive นะครับ Gain เหลือเฟือมากๆนะครับ แล้วก็ตัว โอ เอ็ม จี เนี่ยสามารถเปลี่ยน character เป็น fuzz ได้นะครับ ลองฟังเสียงกันดู ทีนี้ถ้าเราปรับ gain ที่ โอ เอ็ม จี ไม่เยอะนะครับ ตีว่าเป็นเล่น rhythm นะครับ เราสามารถใช้ boost boost เพื่อเพิ่ม gain ได้เพื่อเอาไว้เป็นโซโล่ก็ได้นะครับ เพราะเราสามารถจะเหมือนมีเป็นแอมสาม channel ในนี้ได้เลยนะครับ Channel Clean ก็คือใช้แค่ภาคของ Sand Amp นะครับ แล้วก็พอเล่น Rhythm ใช้เป็น โอ เอ็ม จี ขึ้นมานะครับ โซโล่ก็ใช้ booster ในการ boost ทีนี้ในส่วนของเอฟเฟกต์อื่นๆนะครับ จะมีตัวเปิดปิด reverb ได้นะครับ คุม reverb ได้เหมือนเหมือนตัวตัว Fly Rig ห้าเลยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนไซส์ของห้องได้เหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นห้องใหญ่ อันนี้เป็นห้องเล็ก แล้วก็ปุ่ม tuner เหยียบค้างตัดเข้า ปุ่ม reverb เนี่ยเหยียบค้างตัดเข้า tuner ได้นะครับ ทีนี้มันจะมีส่วนของ delay นะครับ มี level repeat drift แล้วก็ time นะครับ ก็ level คือความดังเบาของ delay นะครับ repeat จำนวนเสียงตาม drift ก็คือการค่าความเพี้ยนของเสียงที่เลียนแบบจากพวก tape echo นะครับ time ก็คือเป็นค่าความหน่วงค่าเวลาของ delay นะครับ แล้วเราสามารถ tap tempo ได้ที่ปุ่มนี้นะครับ ทีนี้อีกฟังก์ชันหนึ่งที่เติมมาจากตัว Fly Rig ห้านะครับ คือภาคของ delay เนี่ยสามารถเปลี่ยนเป็นโรตารี่ได้นะครับพอกดเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็นโรตารี่แล้วนะครับ ไฟจะกลายเป็นสีม่วงนะครับ สังเกตว่ามันจะขึ้นมาสีม่วงแค่ปุ่มเดียวคือ drift นะครับ เพราะฉะนั้นอีก สาม ค่าในโหมด rotary จะไม่ทำงานแล้วนะครับ ค่า drift เนี่ยจะเป็นการปรับไมค์จากการจำลองไมค์ที่จ่อตัว rotary speaker นะครับ เราสามารถเปลี่ยนโรตความเร็วของการหมุนของลำโพงได้ที่ tap tempo เหมือนกันนะครับ ครับก็กลับมาเป็น delay โอเคก็ประมาณนี้นะครับกับตัว อาร์ เค ห้า นะครับจาก Fly Rig เวอร์ชันสองนะครับ
นี่ก็คือฟังก์ชันทั้งหมดนะครับของ Fly Rig อาร์เค
อาร์ เคห้าครับนะ
ห้านะครับ พี่ลองแล้วพี่รู้สึกไง
สะดวก
เนี่ย
อืมแล้วก็เสียงแบบได้อะ
ก็ไม่ได้หนักมากด้วยไง
ได้ไม่ได้หนักครับคือแบบสมมติลิชี่ถ้าผมเป็นลิชี่แล้วต้องบินอะไรเงี้ยก็เอาไว้เนี่ยใส่กระเป๋ากีตาร์ไปทุกอย่างที่ขึ้นเครื่องได้เลยนะครับแล้วก็เสียงผมคิดว่าใช้ได้เลยต่อตรงเนี่ย
ใช่ ใช่ใช่ใช่ อืม
ก็ลิชี่การันตีมาแล้วนะครับ
ก็ถ้าท่านผู้ชมสนใจอะไรพี่
ไปเลยครับ Music Arm นะครับลองไปติดต่อได้ก็มีรุ่นนี้และมีรุ่นอื่นด้วยนะครับที่เป็นตระกูลแบบ
นั่นแหละครับลองดู ใช่ใช่
Fly Rig
Fly Rig นี่
อ่า
ออกมาใหม่นี่น่าสนใจมากนะ
ใช่แล้วก็คอนเซปต์เดิมครับเบาง่ายนะครับแล้วก็
อืม
เขาเรียกว่าเขาเรียกภาคของการกำเนิดเสียงอะเป็นอนาล็อกนะครับก็ถ้าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับใครที่อยากได้อนาล็อกที่แบบ
อืม ใช่ถูกต้องครับ
ใช้ง่ายๆนะครับยังไงวันนี้เราลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ